สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ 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 สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิชามินาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะวิลาทโยวิระโคนายังวิระอิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ